ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจ ในนามของคณะกรรมการชมรมและผู้สูงอายุ คนภูตาหลวงรวมใจขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดชมรมผู้สูงอายุ ในวันนี้ชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นองค์กรเอกชนที่เริ่มก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ในการดูแลสุขภาพตนเองใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เป็นวิธีแลกเปลี่ยน ความรู้และเป็นจิตอาสา และให้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุด้วยกันนะครับภายใต้โครงการไม่ลื่นไม่ล้มไม่ซึมไม่เศร้ากินข้าวอร่อย โดยให้มีการกิจกรรมทุกวันจันทร์ครับของทุกเดือนนะศาลาประชาคม หมู่หกนะในขณะนี้มีสมาชิกที่สมัครเข้าร่วมโครงการร่วมกิจกรรม ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคน ชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจขอขอบคุณท่านองค์การบริหารส่วนตำบลภูตาหลวงตลอดจนบุคลากรการแพทย์จากโรงพยาบาลสัตหีบกมสิบและวิทยากรทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนำความรู้ในด้านต่างๆนะครับมาถ่ายทอดให้ชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจ เพื่อนำไปปฏิบัติและขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทั้งผู้ใหญ่ใจดีต่างๆและแต่ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนชุมชนในครั้งนี้ ระดับนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตท่านนายกอบตตำบลภูตาหลวงได้กล่าวเปิดพิธีเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจท่านสมาชิกชมรมเรียนท่านสจธรรมพัฒน์ ท่าน รองนายกสมบูรณ์ลาลาท่านอบตสมหมาย มีจันเพชรนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ที่มาร่วมกิจกรรมของ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจครั้งแรกนะครับวันนี้ ตามที่ท่านประธานได้ได้กล่าวนะครับทางกลุ่มชมรมนี้ก็จะทำกิจกรรมทุกวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์ นะครับสีประจำชมรมตามที่ท่านเห็นก็เป็นสีเขียวนะครับถือว่าจากที่ผมได้ ได้มาสักพักหนึ่งได้ดูหน้าของ ทุกท่านแล้วก็ตามชื่อเลยครับชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจเพราะว่ามาหลากหลายจากทุกหมู่ นะครับหมู่หกก็เป็นยืนพื้นแล้วก็มีทุกหมู่เลยที่เห็นมีหมู่สามหมู่หนึ่งก็มีหมู่แปดหมู่เจ็ดมีครบเลยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนิมิตหมายที่ดีที่ คนภูตาหลวงก็รวมใจมาจัดตั้งชมรม ผู้สูงอายุณที่นี้นะครับแล้วก็ได้มาจัดกิจกรรมที่ศาลาประชาคมหมู่หกนะครับทางอบต.ภูตาหลวงก็ยินดีครับยินดีสนับสนุนทุกกิจกรรมที่เป็นจิตอาสาที่ ทำให้คนภูตาหลวงมีความสุขทำให้คนภูตาหลวง มีสุขภาพจิตมีสุขภาพกายที่ดีนะครับทุกกิจกรรม ทางคณะผู้บริหารนำโดยกับผม นะครับนายกเป้อมตะไข้ควรแล้วก็ทางสมาชิกสภาทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกกิจกรรมของพี่น้องชาวตำบลภูตาหลวงนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ขออนุญาตขอเปิดชมรมผู้สูงอายุ ชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจภายใต้โครงการไม่ลื่นไม่ล้มไม่ซึมไม่เศร้ากินข้าวอร่อยณบัดนี้ขอกราบพระคุณครับ ต้องอย่างที่บอกต้องนำเรียนอีกรอบขอกราบประทานอภัยจริงๆผมทางท่านรองสมบูรณ์ท่านอบตสมหมายมีภารกิจประชุมสภา นะครับแล้วเลื่อนไม่ได้เพราะวันนี้ สิ้นงบประมาณพอดีวันที่สามสิบกันยาจะเลื่อนเป็นจะเลื่อนเป็นที่หนึ่งตุลาก็ไม่ได้แล้วเพราะหนึ่งตุลามันมันเป็นมันเป็นงบประมาณใหม่ปีหกแปด จะเป็นวันศุกร์ก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ไม่ได้สิ้นงบดันมาตรงวันนี้และดันมาตรงวันจันทร์ที่ <laughs> ท่านประธานคามินจะจัดพอดีนะครับก็ก็เดี๋ยวท่านสจทัพนภัสท่านสจนภัสน่าจะน่าจะอยู่ร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณแม่ปัญชลินท่านที่ปรึกษาจิ้งนะครับน่าจะ ฝาก ฝากร่วมกิจกรรมแทน <laughs> นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันว่างๆว่างๆทุกวันจันทร์เดี๋ยวมาเยี่ยมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอเสียงตบมือให้ท่านนายกดังๆหน่อยอ่าครับครับขอบคุณมาก ก็หลังจากนี้เราก็จะเริ่มกิจกรรมกันเนาะเราจะเริ่มต้น